เอาสิคะ สร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วค่ะ Lisa fever นะคะ สร้างปรากฏการณ์นะคะที่ช็อปซีลีนนะคะที่ไอคอนสยามนะคะ ปรากฏว่ามีบลิงชาวไทยหลายๆคนนะคะแห่ไปซื้อกระเป๋าใบเล็กๆสีดำนะคะ กระเป๋าหนังสีดำเล็กๆที่น้อง Lisa เนี่ยสะพายนะคะ ตอนนี้มีบลิงหลายท่านนะคะ ยืนยาวเหยียดเพื่อจะไปจองนะคะ จองซื้อกระเป๋าใบนี้ ซึ่งราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ ราคาของกระเป๋าใบนี้ก็จะประมาณ 2-3 หมื่น หรือหลายหมื่นเลยล่ะค่ะ แต่ว่าก็มีคนที่นิยมแล้วก็รัก Lisa นะคะ ก็ไปเข้าแถวต่อจองนะคะ ก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้นะคะ ต้องจองอยู่หลายเดือนกว่าจะได้มา เพราะฉะนั้นไม่ว่าน้อง Lisa จะใส่ชุดอะไร สะพายกระเป๋าอะไร สวมเครื่องประดับอะไรก็ตาม ชาวบลิงต่างๆ ไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆ ที่นิยมชื่นชอบน้องก็จะติดตามไปซื้อให้เหมือนกับ เพราะฉะนั้นเราถือว่า Lisa เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำแฟชั่นของโลกจริงๆค่ะ